สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ
เจ้าไปแดกก็ได้จำจุด
ว้ายทำไม
มัน
เบื่อจังเลยยูทูบคนใหม่เนี่ย ติ๊งตองจริง
เป็นมาได้นั่นเขา
เชื่อน้อยยาวเลยยาว
มันจะเอ็นไง
รับโทรศัพท์
แล้วไป
ขนาดเอ็นมาไงยังทำนี่บ่
บ่ายสอง
เดี๋ยวเราจะไป เราว่ามามื้อแรงนี่ละเราว่า ฝน
เว้ย คนอื่นเขามากินกินไม่อร่อยเลย
เรื่องเล่า
แม่คนนี้ได้ยี่หัวปลาบาน
ฮะ
ถุงใหญ่กว่านี้ได้ไหมกว่านี้นะ ใหญ่สุดแล้วใช่ไหมถ้ามีลูก
ต้องถ่ายไกล
ไม่ได้บอกไม่ได้แล้วน้อย
ๆสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม
กินยังไม่ห่างเลย
สวัสดีค่ะ FC
เรามีเมนูพิเศษจากผู้ใหญ่ใจดี
เมนูเด็ด ไม่ได้ไปอาบน้ำเตรียมตัวมา
ตัวใหญ่ขนาดนี้ เต็มถาด
แต่ไม่กล้าส่องให้ FC ดู
แต่ส่องไม่ได้เพราะ AI บอกมาก AI บอกมาก ก็เอาเป็นว่าขอกราบขอบพระคุณนะวันนี้คุณแม่วันธนา
ขอบคุณคุณแม่
เลี้ยงหมูหันของเราก็
นี่แหละ
ได้ ไปนั่งทานด้วยกัน
ใช่เลย
ถ่ายให้เห็นถ่ายไกลๆ
มันแดงที่
ไม่ใช่แค่คราวนี้ของ
บ่ได้หรอกค่ายบ่ได้ โดน
เมื่อตอนช่วง4 โมงเย็น ประมาณ4 โมงเย็นก็มี FC เดินทางจาก
จ่าเอ็มเหรอ
โยมัน
รุ่น
ได้
จ้า มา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 
ในการดำรงชีพนะเป็นสิ่งน้ำใจนะ
ไป
มาแม่ประดา
ช่วยกันช่วยกัน
อาศัยค่ะมา
อย่าเอิ้นหน้าเด้อ
ต้องจ้างมา
เออแม่น
คุ้มจมูกกินบ่มากินจักเทื่อ
หลังจากนั้นอีก
ยกมานี่เพื่อน
ถ่ายกินถ่ายเครื่องไป
ส่งกระตุกเอา
เอามาข้ามเพื่อน
เออแม่
ใจนะให้กับทีมผู้ช่วยช่างทุกคนที่ช่วยงานลุงช่างนะครับ คุณผู้ชมนะฮะ ก็มีนะฮะท่านแรกเลยอ่ะนะตามอาวุโสนะฮะหมวดพื้นเด้อ300 บาทนะครับผม
ขอบคุณนะครับ
เอาไม่ผม รับแล้วก็ไม่
ผู้ช่วย
รับแล้วก็ไม่ค่อยไง
ในหน้าใช่ไหม
อ่า
ข้างในหน้า
เอามารวมไหมเนาะ
บ่ค่อยใจนะนะ
ท่านที่สองก็ ไทยบ้านนอกเด้อ
สปอนเซอร์ครับสปอนเซอร์
วาด
เห็นตลอดไปได้เนาะ
ท่านที่สามก็
ขาดจะขาดจะขาดได้ยิน
MU9 จากเอ็มนะครับผม
โอ้ยคิดไม่ได้เนี่ยงอนนะเนี่ย
ได้ครับได้แล้ว ของ แฟมิลี่บ้านนานะก็เดี๋ยวเก็บไว้นะครับผมนะแล้วก็ยังมีนะค่าขนมให้แอดมินน้อยอีก200 บาทนะครับผม
สวยงาม
นะนอกจากนี้ก็ยังนะช่วยนะบำรุงลานองค์ปู่นะเป็นค่าน้ำค่าไฟนะฮะให้กับลุงกับป้านะอีก 2,000 บาทนะครับผม
คุณแม่อะไรนะ
ยิ่งได้เยอะ
คุณแม่พรทิพย์นะฮะยังไม่หมดฮะคุณลุงมีอีกนะฮะ
ขอบพระคุณคุณแม่พรทิพย์นะครับ
มีอีกมีอีกคุณลุง
อันนี้ก็
ยังอีก300
จะไว้ บำรุงสถานที่นะครับ
ครับผม
ตกแต่งลานปู่ให้สวยงามขึ้นนะครับ
แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งฮะชื่อคุณป้าสมพรบอกวิวนะฮะก็ร่วมนะช่วยค่าน้ำค่าไฟมาอีก 2,000 บาทนะครับผม
คุณแม่เลยนะ
สมพรครับ
สมพรบ็อกวิวนะครับ
ผม
ก็ขอให้ทั้งสองท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับคิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ
ครับสาธุ
สาธุขอให้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะครับ
เงินไหลน่องทองไหลมาอยู่ตัวนี้ ไม่พ้น
ไหลไหมผมวันนี้
ไหลมาได้มื้อนี้นะ
อ่าอ่า
เหรอ
อ่า
สองคนนี้โอ้โห
พัดมาเดี๋ยว
นี่แหละบอกใจ
ขอบคุณนะครับ
เงินลื่นไหลบ่เงินลื่นไหลบ่
โอ้มื้อนี้รับทรัพย์อย่างเดียวนะมื้อนี้เนาะ
เออได้ทำด้วยนี่เอ้า
สามเด้ง
สองเด้งสามเด้งเลยนะเนี่ย
โอ้
โอ้ได้เยอะกว่าหมูนะเนี่ย
ครับเป็นแม่ที่ซุมื้อนี่โอ้ก็จะหายเมื่อยเนาะ
พี่น้องหลาย
เนี่ยเนาะ
จ้า
ก็เฮ็ดเป็นได้ก็ใส่เป็นได้
จ้า
เออ
พี่น้องหลาย
ผู้นางหมูนี่กรอบเป็น
กรอบแหน่
กรอบโอ้เยี่ยมเลย
กินคิดว่ากินสองคนหมดไหม
โอ้
ฮะ
ไม่ได้เลยกินคนเดียวไม่หมด
ไม่หมดใช่ไหม
ลืมถามอ่ะลืมถามยาชิแม่วนาบอกให้กินส่วนตัวเปล่า
ไม่แม่วนาบอกว่าให้กินทั้งโคกหนองนา
โอเคสบายใจแล้ว
ว่ากินส่วนตัวเราไม่ได้กินได้เลย
เมื่อกี้ทำไมเห็นหิ้วไปเป็นการส่วนตัว
เอาเก็บไว้เก็บไว้คนไม่มา
คนพรุ่งนี้
เราเผื่อไว้คนที่กลับ
คนที่ยังไม่ได้กิน
ไป กินของอร่อยหมดก่อนเขาก็ว่าเราสิแก้มหายไปข้างนึงนะครับ ไปเฉาะแก้มไปแล้วเพราะมันเพิ่งมาจากเตาใหม่ๆไงหนังมันยังกรอบอยู่ก็เลยลองเฉาะดูแก้มมันกรอบเลยกรอบนี้แหละ
ลุงวันนั้นน่ะลุงพันธุ์น่ะไปตำมะหุงอยู่บ้านข่อยนะไปละตำก็ตำหวัดแล้วแม่งเลี้ยวใส่เลี้ยวคอยเลยตำเสร็จแล้วกินข้ามเดียวแล้วก็มาจ่อย
อืม
ให้เผือแล้วระวังระแวงอะไร
ไปหยอกเล่าซื่อ
โอ้โหย่าน
ความคิดครับ
เดี๋ยวหาไผบ่ไผบ่มีไผไปนะแล้วยานแล้ว
ยานไม่ได้
พอดี
และ FC ที่มาจาก
สาวใหญ่นะ
เยอรมันวันนี้นะครับ เขาวิ่งเข้ามากอดโดยเขาไม่ได้คิดว่าเราเหม็นเหงื่อ
ใช่
ไม่คิดเลย
เสือก็เหงื่อท่วมตัวตอนนั้นแกก็กอด
เขาดีใจ
แม่ดาก็เหมือนกัน
ไม่รู้ว่ากินอะไรทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มไปหมดแล้ว
นะ
ยังกอดแม่นี่ก็โอ้ยเหงื่อไหลอยู่วิ่งมากอด
เนี่ย
เขาวิ่งเข้ามากอดแล้วน้ำตาไหลไม่ได้
ธรรมเนียมธรรมเนียม
ให้พรร้องไห้เลยนะ
แม่งหินอีภาษาโดด
วิ่งมาตั้งแต่หน้าร้านกาแฟ
เขาบอกว่ายังไงรู้ไหมรอไม่ไหวแล้วตอนแรกเขาจะรอให้ลุงไป
ไม่รอแล้ว
มาถึงที่แล้วเราไม่ต้องรอเราต้องไปเลย
แต่แกร้องไห้ตั้งแต่ลงรถเลยเนาะแกวางปุ๋ยแล้วก็ร้องไห้ ดีใจดีใจ
แกใฝ่ฝันมากี่ปีแล้ว
เยอรมัน
ฮะ
จาก
3 ปีแล้ว
แฟรงก์เฟิร์ตเหรอแฟรงก์เฟิร์ตกับอะไรนะ
ไม้แล้วก็
สามจังหวัด
เลเวอร์คูเซ่น
แฟรงก์เฟิร์ตไมน์เลเวอร์คูเซ่น ทีมฟุตบอล3ทีมสโมสร มันเป็นรัฐไง เยอรมันจะเป็นรัฐ ของในรัฐ
มียากที่
พอละดูพอละปะ
มาด้วย อย่าไปแม่นั้นแม่
เขามีผู้ว่าเลย
อย่าไปผัก
ใช่ป่ะ
ย่ามา
การรัฐเนาะ
มันก็จะทิ้งแต่อันนี้แต่
ผู้ว่าการรัฐแล้วก็จะมีประธานธิบดี
มา
ไปพูด
อย่างนั้นนะ ต้องถามท่านมานอกนะผู้เชี่ยวชาญ
เยอรมัน
หม้อเจ้าน่ะเอาซื้อประดาเด้อ
เหนียวอ่ะ
แม่นอะไรนะ
เหนียวเป็นเหนียวเนาะ
ภาษาบ้านค่อยกินข้าวแล้วอากาศไม่ร้อนนะเหงื่อออกมัน ทุกข้อตายครับ
ก็คือได้รับตับอยู่
จ้า
อดมาตั้งหลายวันเมื่อกี้นี้จะบ้าแต่
จ้า
งั้นนะโบราณโบราณนะพ่อใช่ป่ะโบราณโบราณพูดพ่อ
มาพักอ่ะ
ไม่รู้นะคนเวลา
ฝนตกมื้อนี้ฝนตกดาวก็บ่มีเดือนก็บ่มีฝนตกมื้อนี้นะ
เขาพูดอย่างนี้นะพ่อค่อยเมื่อก่อนก็อยู่กับคงเพื่อน
เอาไปไหนหมด
นะตีนไก่
ไม่ยิงแล้วไปเลยต้น
ยังไม่ไปยังไง
จ้าไม่ใช่หมวด
อ๋อเบ๊ะเป็นอะไรเบ๊ะ
ไม่ไอ
ไอ
โอ้กินหมูหันมันไอนะเบ๊ะนะ
เบะนะ
คนเคยกินแต่น้ำไม้น้ำมี
พวกว่าขึ้นแต่ละค
กินเจบอก ธรรมดาละ
ผมไม่เข้าใจพูด
แสดงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้นั่น แฟนพันธุ์แท้นั่น รู้กินแต่หน่อไม้
ก็เพื่อนบอกว่าถ้ากินหน่อไม้จะไม่ไอใช่ไหม
เอาอาหารแซ่บเลยน้ำไม้น้ำไม้อยู่ต้มน้ำไม้
แล้วว่าลูกก็โอ้โอ้
ธรรมดาได้เนาะเด้คำใจยังโดนทำไมเนาะเต้าแกงเล่นต้มเลยเนาะ
มันพ่อกระล่ำเลยล่ะ
แซ่บอันนี้มันยังเอามาตัดของแซ่บของอีกหน่อไม้ต้มหน่อไม้วะ
พ่อกระล่ำเลยแล้วอีพี่นะ
ไปแล้วเหรอย่า
เขาก็ให้คลำอยู่
รอก่อนที่เดี๋ยวจะ8 นาทีแล้ว
ปากปากลำบากคือร่างกายแล้วนะ
กินคู่มือหน่อไม้